สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรตารางนะคะ ทุกคนนะคะ ตารางก็ปังมากเลยนะคะ ช่วงนี้ปังปุริเย่เลยนะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อ ขอให้เข้าอีกนะคะ ก็เจาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ 15 16 นะคะ 16 นี่เข้าตรงๆเนาะ มันออก 1651 นะคะ 51 นี่เข้าตัวกลับนะคะ ตารางแตก 6 ตัวนะคะ ตารางของเราก็แตก 6 ตัวไปเลยนะคะกำลังวันนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ รออยู่ว่าสันติตัวที่แอดชอบนะคะ ก็ไป 73 นู่นนะคะ ทุกคนเอาดูเป็นทิศเป็นทางดูเป็นแนวทางไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ 1278 นะคะ มา 1 นะคะ ทุกคนมา 1 เด้งเลยนะคะ เด้งบนเด้งล่างเนาะ1278 นะคะ ทุกคนนะคะ ตารางเข้า 31567 เลยนะคะนี่มันออก 731651 นะคะนี่ 731651 นะคะ ออก 6 ตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวยงามเนาะโอ้นี่นะคะ ทุกคนเจาะเข้าบนล่างเลยนะคะ ปกติมันจะเข้าบนไม่บนก็บนไม่เข้าคู่ใดก็คู่หนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้รอบนี้นะคะ ให้2คู่เลยนะคะ15 16เลิศเฮ้ยปังนะคะ ช่วงนี้ปังจริงๆนะคะ ตารางอย่าลืมไปดูตารางรัฐบาลไทยเด้อตารางรัฐบาลไทยกับปังเด้อค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ เจาะเข้าด้วยนะคะเอานี่นะคะ ทุกคนนะคะนี่นะคะ สูตร B1 B2 นะคะ เริ่มเดินเริ่มใช้งานได้แล้วนะคะ มา 6 ตัวเลยนะคะ1 3 5 6 7นะคะ1 3 5 6 7นะคะ เข้าไป 6 ตัวเลยนะคะ สูตร B1 B2 ก็ดีนะคะ แตก 3 ตัวทั้ง 2 ล็อกนะคะ แตก 3 ตัวทั้ง 2 ล็อก ล็อกนี้นี่แตก โอ้แตก4ตัวเนาะ4ตัว15 16นะคะ ทั้ง2ล็อกเลยนะคะ โอ้อันนี้แตก6ตัวนะคะ มี3ด้วยดิโอ้3ไปอยู่ข้างหน้านะคะนี่ลืมวงกลม3นะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะโอ้ใช้ได้ทุกตัวเลยตัวนี้ สูตรนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เข้าทุกตัวเลยตัวนี้ไม่เข้าแค่2กับ8นะคะเดี๋ยวแอดอันนี้ให้ติ๊กให้แป๊บหนึ่งหลักร้อยนะคะ หลักร้อยฉลับไปหลักสิบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีเด่นบนให้นะคะ ทุกคนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาดูเด่นบนกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเนาะแอดก็ให้ดูสูตร B1 B2 อยู่นะคะ เอานี่นะคะอันนี้ของงวดเก่านะคะ งวดวันพุธนะคะมาดูงวดวันศุกร์กันนะคะ วันศุกร์ที่14นะคะ เด่นบนแอดให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูเด่นบนของเรานะคะ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ 14 นะคะ ไม่แน่แอดอาจจะเอา 15 อันวันจันทร์ไว้ตรงนี้ก็ได้ หน้าสุดท้ายแล้วนะคะ 10 หน่วยนะคะ ทุกคนนะคะ 10 หน่วยบนนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 7890 นะคะ 7890 ลองดูค่ะ 7890 นะคะ 7890 ลองดูจะเป็นตำแหน่งไหนเดินนะคะ แสดงว่า 7 จะไม่มาบนบอกค่ะ เดาเดาเดาเอานะคะ ทุกคนแอดไม่รู้นะคะ จะมาไม่มา เอาก็ไม่เห็นมันเข้าเด้ตำแหน่งนี้นะคะ มันยังไม่ค่อยเดินนะคะตำแหน่งนี้เนาะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนก็ดูสถิติได้เลยนะคะ ทุกคนถ้ามันมาหลักร้อยนะคะแอดก็จะได้วงกลมให้นะคะ แต่อันนี้มันก็ไม่มาได้ล่ะ นี่มันก็ไปหลักหน่วยนะคะ ไปหลักหน่วย อันนี้ก็คือหลุดไปทั้งแผงเลยนะคะ ทุกคนนะคะขอให้เดินต่อนะคะ ถือว่าเลขขึ้นสูงเลยนะคะ 7890 ค่ะ แคปค่ะ อ้าว นี่นะ 7890 นะคะ ชุดนะคะ ชุดเด่น เด่นบนเนาะ เด่นบนนะคะ 10 หน่วยบนค่ะ ทุกคนนี่ 10 หน่วยบน ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ แล้วก็สูตร B1 B2 นะคะอัดตารางให้ดูนานๆเลยเนาะ สูตรตารางของเรานะคะ พระเอกของเรานะคะ ทุกคนเข้าดีนะคะ ช่วงนี้เข้าดีเดินดีนะคะขอให้ปังต่อนะคะ ทุกคนนะคะ ตารางวันศุกร์นะคะ ตารางวันศุกร์กำลังวันวันศุกร์ของเรานะคะภาพชัดเจนเนาะ ขยายขึ้นมาให้ FC เบิงค่ะ ทุกคนนะคะ ตารางวันศุกร์นะคะ ทุกคนที่ 14 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะกำลังวันศุกร์ให้ไปที่ 8945 นะคะ 8945 ซึ่งนะคะ 8945 นะคะ 89 โอ้ เลขมาสูงอยู่ด้วยจ้ะ สวยเลยนะ สูงประกบต่ำเหมือนเดิมบ่ 8945 นะคะ มาดูในตารางให้ตัวไหนนะคะ ตารางให้ 280 นะคะ 59134 นะคะ 280 59134 ค่ะทุกคนนะคะกำลังวันวันศุกร์นะคะ 8941 นะคะ8เอ้ย 8945 ขออภัยนะคะ จับคู่นะคะแอดก็จับคู่ในตารางนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ จับคู่ในตารางเนาะก็จะได้เนี่ย 280 59134 นะคะแอดก็มาจับคู่ให้จะเป็น 16 ชุดนะคะ บนล่างเนาะ 4 4 16 นะคะ 16 ถูกต้องนะคะ 82 83 80 81 นะคะ 92 93 90 91 นะคะ 42 43 40 41 นะคะ 52 53 50 51 ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นตารางนะคะ ตารางวันศุกร์นะคะแคปเอาจากตารางวันศุกร์ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้แอดก็เจาะให้นะคะ ก็เจาะให้ก็จับในตารางนะคะ จับในตารางอาจจะไม่ได้จับทุกตัวนะคะแอดเอามาประกบนะคะ เอามาประกบกำลังวันของเราก็คือ 8945 นะคะ ใครจะไป 89 ก็ไป ใครจะไป 45 นะคะ 45 ชนอาจารย์ปัญญานะคะ 4 ชนหลานนะคะ 4 ชนหลาน เอามีในตารางได้นี่41 นะคะ โอ้ อันนี้ไม่มี 6 ค่ะ ตารางไม่มี 6 นะคะ รอบนี้นะคะ อาจจะมา ตารางอาจจะเข้าบนก็ได้นะคะ ไม่มี 6 นะคะ มีแค่นี้ค่ะ 28 ไม่มี 6 กับ 7 นะคะ ตารางของเราเนาะ 280 นะคะ 280591 นะคะ 2805913 4 นะคะ เอาแคปเอาจ้ะ สูตรนี้ให้ดูนานหน่อยนะคะ สูตรตารางนะคะ FC ลอยคอ 8941 กำลังวันวันศุกร์นะคะ สมศักดิ์ศรีอยู่ค่ะ 8941 นะคะ วันศุกร์ 82 83 80 81 นะคะ 92 93 90 91 นะคะ 42 43 40 41 นะคะ 52 53 50 51 ค่ะทุกคนนะคะ แคปค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางสูตร B1 B2 นะคะ B1 B2 ของเรานะคะ อึ้งทึ่งจึ้งมากนะคะ ทุกคนนะคะ เข้าไปนะคะ ตั้งสี่ตัว หกตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปไว้ใช้ละปากกา อุตส่าห์จะวงกลมอันนี้ใหม่นะคะ ทุกคน เอาซ่างหัวมันเถาะ ยามสิใช้นี่หาบ่พ้อดอกค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เอามาดูกันนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ นี่สูตร B1 B2 ของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 14 นะคะ พฤศจิกายน 2568 นะคะ ทุกคนนะคะ สูตร B1 นะคะ ให้ที่ 661208 นะคะ 1755509 นะคะ สูตร B2 นะคะ 064498 นะคะ 335789 นะคะ เอ๊ะ เลขแปลกๆ ไหมทุกคนนะคะ มาดูนะคะ แอดจับสูตร B1 นะคะ งวดนี้ได้ตั้ง 2 4 6 8 ตัวนะคะ 6120875 9 นะคะ 6120875 9 นะคะ ไม่มีตัวไหนซ้ำเนาะทุกคนนะคะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ 3 แนวทางนะคะ สูตร B1 B2 สูตรตาราง และก็สูตรเด่นบนนะคะ แอดก็ให้ดูหมดแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอให้นะคะ ทุกคน ทางช่องนำเสนอให้ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า หมานๆ เด้อ นี่เด้อตารางค่ะทุกคน ตารางนะคะ แต่ตอนนี้ตาลายแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีจ้า โชคดีจ้า